สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับ เส้นทางมายาบัวนลินทิพย์ บัวนลินทิพย์นางเอกยิ้มโลกละลาย เป็นนางเอกที่ใช้คำว่าน่ารักได้สิ้นเปลืองมากๆ สำหรับนางเอกสาวมากฝีมือจากวิกสามพระรามสี่ บัวนลินทิพย์สกุลอองอำไพที่ตอนนี้ดวงงานของเธอกำลังรุ่งพุ่งแรงสุดๆแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว บัวนลินทิพย์หรือชื่อเดิมของเธอคือบัววรรณสิริ สำหรับนางเอกสาวคนนี้เธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานับสิบปี โดยมีเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก เป็นใบเบิกทางให้เธอเดินเข้าสู่ถนนสายนี้แม้จะชวดตำแหน่งแต่ความสวยสดใสน่ารักของเธอเรียกได้ว่าสะดุดใครต่อหลายคนทำให้เธอได้มีผลงานอยู่บนหน้าจอมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาถ่ายแบบและงานถ่ายมิวสิกวิดีโอจนเธอถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแม่นางเอก เอ็ม วี ด้านการเป็นนักแสดงภาพของบัวในสายอาชีพนี้เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเธอเดินเข้าสู่สังกัดชายคาช่องสามประเดิมผลงานเรื่องแรกคือรักนี้เจ๊จัดให้ได้รับบทนางเอกครั้งแรกในละครเรื่องเสื้อสีฝุ่นและอีกหลายบทบาทในเรื่องต่อมาไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องหวานใจนายกระจอกลูกไม้ลายรักทางเดินแห่งรักด้วยความสามารถในการแสดงที่ไหลลื่นและเป็นธรรมชาติบทบาทของบัวในละครก็ค่อยๆขยับเข้าสู่บทบาทที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆละครที่ทำให้หลายคนจดจำนางเอกสาวคนนี้มากขึ้นคือละครคลื่นชีวิตเพลิงบุญและเธอยังเคยรับบทร้ายมาแล้วในละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างเรียกได้ว่าในชีวิตการเป็นนักแสดงของบัวเธอทำงานได้คุ้มและท้าทายฝีมือของตนเองสุดๆเพราะบทบาทที่เธอได้รับไม่เคยซ้ำกันเลยไม่ว่าจะเป็นนางเอกเพื่อนนางเอกตัวรองนางร้ายและทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในละครเรื่องใดก็ตามบทบาทของเธอจะเป็นที่จดจำเสมอเพราะเมื่อรับบทนางรองก็เล่นได้น่ารำคาญใจส่วนบทร้ายก็เล่นได้น่าหมั่นไส้ตีบทได้แตกกับทุกเรื่องตัวละครเลยทีเดียวการรับได้ทุกบทไม่เคยเกี่ยงงานเล็กงานใหญ่ทำให้การแสดงของบัวโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆควบคู่กับออร่าความสวยของเธอที่เปล่งประกายไม่แพ้กันทำให้ทางช่องเริ่มวางภาพของบัวในบทบาทนางเอกมากขึ้นเธอได้รับโอกาสท้าทายมากๆในละครเรื่องคุณแม่สวมรอยซึ่งเป็นนางเอกที่ต้องเล่นถึงสองคาแรคเตอร์และยังต้องบู๊หนักขนาดรถวีลแชร์ยังบินมาแล้ว ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ถูกใจสายดราม่าไม่น้อย ทำเรตติ้งได้สวยเอาการ ทำให้บัวได้ต่อสายรับบทนางเอกอีกครั้งในละครเรื่องตราบาปสีชมพู ละครที่พลิกชีวิตของเธอให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นทั่วเอเชีย ตราบาปสีชมพูมาแรงด้วยเรื่องราวในละครที่ดราม่าแต่ในขณะเดียวกันก็มีฉากขายจิ้นขายฟินให้จิกหมอนไม่น้อย จึงทำให้บัวนางเอกของเรื่องและหนุ่มภณณวัสน์พระเอกของเธอกลายเป็นคู่จิ้นที่มาแรงสุดๆ ณ ขณะนั้นมีแฟนคลับทั้งในไทยและต่างประเทศมอบความรักกับคู่ponbuaมากมาย จนทำให้ผู้จัดทนกระแสความแรงของคู่นี้ไม่ไหว ต้อง service ความจิ้นของพวกเขาให้แฟนๆได้ฟินต่อในละครเรื่องพราวมุก ซึ่งครั้งนี้บัวยังได้ขยับจากนางเอกละครเย็นขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรกอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำให้คู่ponbuaประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะความเป็นธรรมชาติของทั้งคู่ แม้ในจอจะแสดงสปิริตนักแสดง แสดงฝีมือออกมาให้แฟนๆได้ฟินได้สนุกกับตัวละครมากแค่ไหน แต่นอกจอก็ไม่เคยเสิร์ฟความจิ้นจนเกินงาม ซึ่งความพอดีนี่เองที่ทำให้แฟนๆตกหลุมรักเคมีของพวกเขา สำหรับบัวกระแสคู่จิ้นพลิกชีวิตเธอไม่น้อย แต่เธอก็ไม่ได้ฉวยโอกาสจากกระแสตรงนี้มากนัก เพราะเธอก็ยังวางตัวเป็นนักแสดงที่รับได้ทุกบทบาท เช่นเดิมอย่างที่เราได้เห็นเธอในละครร้อยเล่ห์มารยาหรือแค้นรักสลับชะตา เพราะเธอไม่ได้มองว่าตนเองต้องเป็นนางเอกเท่านั้น แค่ได้เข้ามาทำงานเป็นนักแสดงเช่นทุกวันนี้ มีคนรักยอมรับในการแสดงก็ถือเป็นความโชคดีและภูมิใจมากๆของเธอแล้ว ซึ่งก็คงไม่ใช่แค่ตัวเธอที่ภูมิใจในตัวเอง แฟนๆที่มอบความรักของเธอก็ภูมิใจไม่แพ้กันที่ได้มอบความรักให้นางเอกคนนี้ เพราะนอกจากความเก่งความสวยคอยมอบรอยยิ้มชุบชูกำลังใจให้แฟนๆแล้ว บัวก็มักจะตอบแทนสังคมด้วยการทำสิ่งดีๆเสมออีกด้วย จากวันแรกจนถึงวันนี้ เรียกว่าไม่ง่ายในการสร้างชื่อบัวนลินทิพย์ให้เป็นที่รู้จัก แต่ด้วยความพยายามไม่ท้อก็พาเธอมาไกลถึงตรงนี้และเราเชื่อว่าในอนาคตรอยยิ้มสดใสและความเก่งของเธอก็จะพาชื่อบัวนลินทิพย์ไปไกลยิ่งกว่านี้แน่นอน
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ